เงียวเงียว
วันเกิดปีนี้ขอให้ เกียวแข็งแรงขอให้แรงมั่งมี ขอให้ปี้นานๆขอให้ คานลงเตียง คานลงจากเตียงนะโอ้
ดื้อ
เขามันเกิดกูวันนี้เลย บ่แม่นมันเกิดกูนะ
เลี้ยงทีละ
มันเกิดกูวันที่16พุ่น
เนาะเจ้าใส่มื้อนี้ไว้เนาะมันก็สิขึ้น
ผู้ใดลงให้กูว่าเมียกูลงให้กูแต่ก่อน
มันก็สิขึ้นมื้อนี้ตั่ววันเกิดเมียเจ้า
บ่ มันเกิดวันที่16